สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสวัสดียามแลงของวันที่สิบแปดเนาะมื้อนี้ได้รับโชคนิดหน่อยนะครับก็เลยไปซื้อเนื้องัวจากตลาดมานะครับมื้อนี้ก็สิเฮ็ดก้อยกินนะครับพี่น้องก้อยสู่พี่สู่น้องกินนะครับเนื้องัวงามเลยนะครับนี่ครับเบิ่งพี่น้องเอ้าเบิ่งบรรยากาศนะผมหั่นเลยแล้วกันเด้อพี่น้องเด้อ คันแท่หน้าเนี่ยพี่น้อง แน่นอนนะครับ ของแสบนะครับ ยำกึบกึบนะพี่น้อง อย่างแรกเลยของเฮาก็คือไปซื้อเนื้อมานะครับซื้อมาได้ครึ่งโลเด้อพี่น้องเด้อ เต็มที่เลยนะครับมื้อนี้ บ่นั่งนะครับ บ่ถนัดนะครับยืนเอาดีกว่านะครับ งัวนะครับพี่น้อง เนื้อวัวนะครับ ตัวนี้เขาเอิ้นกันแท่หน้านะครับ กันแท่หน้าครับ พุ่งนะครับพี่น้อง อันนี้ก็เนื้อนะครับ เนื้อนะครับเนื้อสดๆนะครับพี่น้อง เอาสิบ่ซับนะครับเฮ็ดเนื้อซอยเลยพี่น้องเด้อ น้องเอาหลายบ่
อะไรนะ
เอาหลายบ่นี่ตับนะครับพี่น้อง
หมายถึงของป้าเหรอ
บ่หมายถึงว่าเฮ็ดหลายบ่ไว้กินนี่บ่
ก็เราเจ้าลงกินแหล้ว
ตับสดๆเลยพี่น้องเลย สดๆตับสดๆงามๆเลยนะครับเบิ่งนี่ล่ะครับ ข้าว มื้อนี้บ่ได้นึ่งข้าวเหนียวนะพี่น้องเด้อหุงเอานะครับ
หุงข้าวเหนียว
หุงข้าวเหนียวนะครับ ฉลองนะครับพี่น้องมีโชค นิดหน่อยนะครับ ตอนแรกว่าสิกินอาหารทะเลนะครับ ด้านแม่บ้านพาไปเลี้ยงอาหารญี่ปุ่นครับกลับมามากินอาหาร แอล เอ คือเก่า ตัวนี้ตัวนี้สามสิบกีบพี่น้องงามๆเลยสามสิบกีบ นี่ครับ แซ่บๆนะครับถ้าเราอยากให้แซ่บแห้งเราก็เอาไปลวกนะครับพี่น้อง นี่ผมสายดิบนะพี่น้องสายดิบก็บ่ลวกนะครับ
โอ้ยข้าวคั่วมีอยู่ ไม่ต้องคั่วแล้ว เยอะด้วยเนี่ย ไม่ได้น้อยนะ
อืม
นี่ไงพ่อดี
เออมาตั้งไว้
ขวดตั้งเกือบเต็มขวด
เออ สามสิบกีบเลยพี่น้องไม่ไม่เนื้อเขางามอยู่พี่น้องแต่ว่าผมไปซื้อตอนแรกนะครับ ผ้าขี้ริ้ว คลิปนี้เป็นคลิปเตรียม เตรียมเครื่องเคียงเตรียมลาบนะครับ แล้ว คลิปต่อไปค่อยเฮ็ดเป็นแบบปรุงแล้วก็เอาไปกินนะครับพี่น้อง เนื้อครึ่งโลบ่น้อยเด้อพี่น้องครึ่งโล พังผืดนี่เราต้องเอาออกเด้อพี่น้องเด้อถ้าเราอยากให้แซ่บ นี่ครับ ก็ ไม่กินเราต้องบ่เอานะครับที่ขาวๆนี่ต้องบ่เอานะครับ เอาออก ถ้าเราอยากให้แซ่บเราต้องเอาออกนะครับแต่ถ้าเราบ่คิดหลายเราก็ใส่ก็ได้นะครับพี่น้อง นี่งามเลยพี่น้อง สวยๆเลยครับ เนื้อสันในนะพี่น้อง เนื้อสันในนะครับ งามๆเลยพี่น้องเลย ซื้อมาครึ่งโล มากินสองคนกับแม่บ้านคือเก่านะครับ ก็อาจจะบ่ บ่เฮ็ดหลายนะ แล้วก็หลายนะครับบ่แม่นบ่บ่น้อยนะ หลายเติบพี่น้อง เนื้อครึ่งโลบ่น้อยนะครับ ครับ พอนะครับพี่น้องตัวนี้เอาไว้ เฮ็ดกะเพรานะครับ ในกะเพรากินมื้ออื่นเช้านะครับ เรียบร้อยนะครับพี่น้อง นี่เตรียมไว้นะครับ เตรียมไว้เราก็ต้อง หมักเกลือไว้ก่อนนะพี่น้อง หมักเกลือ เกลือมีบ่ น้องเกลือมีบ่นี่
เกลือมีค่ะ
อยู่ไส
นี่ไง
สูตรสูตรของผมนี่คือ หมักเกลือเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับเฮาเฮ็ดเฮาหั่นเรียบร้อยเตรียมไว้แล้วเฮาสิหมักเกลือไว้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ หมักเกลือไว้ก่อนนะครับนี่ครับ ใส่มือเลยนะพี่น้องเพราะว่าเฮ็ดกินเองเฮาบ่ได้เฮ็ด เฮาบ่ได้เฮ็ดขายนะครับ เฮาเฮ็ดกินเองเฮาต้องใส่มือนะครับ ครึ่งโลพี่น้องเอาไว้น้อยเดียวหนึ่งครับ ตอนนี้หุงข้าวอยู่ครับก็เลยบ่ทันปรุงนะครับหมักเกลือไว้ก่อนนะพี่น้อง นี่ครับ หมักเกลือไว้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เอาสำหรับคลิปนี้ผมขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับเดี๋ยว ต่อไปผมสิเฮ็ดคลิปไอ้ปรุงแล้วก็เอาไปกินนะครับเดี๋ยวเอาไว้ติดตามใน อี พี สองกันแล้วกันครับสำหรับคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ